ได้อะไรบ้างจากการมาบวชที่วัดชลประทานนะ
อ๋อได้ธรรมะได้เรียนรู้พระอาจารย์สอนวิปัสสนากรรมฐาน แล้วก็ได้วิธีการปฏิบัติยืนเดินนั่งแล้วก็นอน ควรที่จะอยู่ใน การสงบ ผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยสำหรับการได้เข้ามาในครั้งนี้ถึงจะนำเวลาน้อยก็จริง 15 วัน ซึ่งพระอาจารย์ได้มีตารางสอนตั้งทั้งภาคเช้าภาคบ่าย และก็ภาคค่ำและพระอาจารย์ที่ เป็นพระ เป็นพระอาจารย์ที่สอน เยอะเช่นอย่างอาจารย์มหาบุญสวนเนี้ย โอ้ท่านจะให้ความรู้เกี่ยวกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเป็นสตอรี่เล็กๆที่ ท่านประสบมากับคนโน้นคนนี้ที่ท่านเคยได้บวชมาที่ท่านได้เจอมาเนี่ยเอามาเล่าเป็นเกร็ดให้ได้รู้พวกพระนวกะใหม่เนี่ยได้รู้และได้ เอาเป็นแบบอย่างหรือว่าอันไหนที่ดีท่านก็แนะนำว่าดีท่านไหนที่ไม่ดีก็ควรไม่ควรที่จะเอาไปปฏิบัติ ผมว่าเป็นอะไรที่ดีมาก สำหรับวัดชนแต่วัดอื่นเนี่ย อาจจะเข้าไปแล้วอยู่แค่ เช้าก็ไม่ได้ทำอะไรเย็นก็ไม่ได้ทำอะไรรอเวลาวันสึกอย่างเดียวผมว่าอันนั้นอะ สูญเปล่าประโยชน์เวลาไปเปล่าๆแต่อันเนี้ย15 วันเนี้ยโอ้โหประโยชน์คุ้มค่ามากๆเลยครับผมว่าจริงๆแค่นั้น
อืม
สาธุสาธุ
อันนี้ทางหลวงพี่หวันนี่คือบวชมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ผมบวชครั้งนี้ครั้งที่สอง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 ครับ
ครั้ง ที่สอง อืม
เพราะว่าครั้งแรกนั้นบวชไปตามอายุครบ แต่ก็ อันนี้ก็คือมีความจำเป็นที่อยากจะบวชให้ คนที่รู้จักกันอะไรเงี้ยที่เขา เจ็บป่วยไม่สบายก็เลยว่า เรา อยากจะแผ่เมตตาอันนี้ให้เขาให้แล้วสรุปแล้วก็คือเขาดีขึ้น สามารถเดินได้อะไรได้ดีคล่องตัวเหมือนเดิม จากที่ว่าเคยอยู่โรงพยาบาลนั้น ต้องใช้ walker พยุง เดินก็ไม่ไหวนั่งก็แทบจะนั่งลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ว่าเป็นอะไรที่ เป็นปาฏิหาริย์เหมือนกันแต่ว่าจะมีจริงไม่มีจริงไม่รู้แต่ว่า ก็ประสบมากับตัวเองแล้วว่าอันนี้เป็น สิ่งที่ เราไม่มีอะไรที่จะนั่นก็ขอพึ่งพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าให้ ช่วยประสิทธิ์ประสาทให้อะไร ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นผมก็ว่ามันเป็นอันนี้เป็นปัจ อะไรอะทำให้คนไข้คนป่วยเนี่ยเขามีพลังมี จิตใจที่มีพระพุทธธรรมยึดเหนี่ยวอยู่ในใจเนี่ยเขาก็จะมีกำลังใจที่จะ มาปฏิบัติ ซึ่งถ้าเขาหายแล้วผมคิดว่าเขาต้องมาปฏิบัติที่วัดชนอีกแน่นอนเลยครับ
อนุโมทนาด้วยนี่อันนี้เป็นสิ่งที่ตรงกับตัวหลวงพี่โอเหมือนกันคือที่มาบวชเนี่ย
ครับ
แม่ ก็อยู่ ICU ระยะสุดท้ายแล้ว
อือฮึ อ่าฮะ
เราก็อธิษฐานกับพระธาตุนครศรีธรรมราชว่าถ้าเกิด ท่านไม่ถึงแก่กรรม เราจะบวชให้ท่าน
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วก็โยมพ่อก็ติดเชื้อในกระแสเลือด
โอ้
ก็กำลังจะไปแล้วเหมือนกันเราก็บอกว่า
อือฮึ
ถ้าเกิดท่านหายเนี่ย ก็เราจะบวชให้
อ๋ออานิสงส์เลยนะ
แล้วโยมน้องเป็นมะเร็งระยะที่4เราก็บนอีก
นั่น
เราบน3ครั้งแต่ว่าเราก็แก้ตัวด้วยการ มานุ่งขาวห่มขาวเราก็หลอกตัวเองนะ
อือฮึ
ว่านุ่งขาวห่มขาวคือการบวชจริงๆตอนที่เราตั้งจิตอธิษฐานเนี่ย
ครับ
คำว่าบวชมันก็คือต้องบวชพระไม่ใช่ว่า
อา
ไปบวชชีพราหมณ์อะไรเงี้ยไอ้นั่นคือการเล่นคำอะไรเงี้ยพอเรามาบวชจริงๆแล้วทั้ง3คนนี้ก็ยังแข็งแรงพ่อก็ยังขับรถได้
ใช่ อืม นั่น
แม่ก็ กลับมามีสติสัมปชัญญะน้องสาวก็หาย
นั่น
นี่
เห็นไหมครับอานุภาพของพระพุทธเจ้าดีเลย
อัปปมานาพุทโธ เราไม่สามารถ ประมาณพุทธานุภาพได้
ใช
ก็ต้องร่วมอนุโมทนากับหลวงพี่หวันด้วยนะครับสาธุ
่ ครับคือตอนที่โยม ภรรยาเนี่ยอยู่ ICU นะ ไม่รู้เรื่องเลยแทบไม่รู้เรื่องเลยคือเพ้อตลอดเลยครับโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือในตอนก่อนที่เขา เคยเป็น พุทธอาสามาก่อนแล้วเขาก็จะเป็นฝ่ายไปรับปฏิบัติ ของพุทธอาสาเนี่ยเขาจะบอก โดยดีเขาจะพูดไม่รู้ตัวเขาจะพูดบอกว่าสวัสดีครับพวกเราเรียบเตรียมตัวพร้อมเข้ามานั่ง เพื่อที่จะวิปัสสนากันนะ อันนั้นคือเขาไม่รู้สึกตัวเลยพอเขาหายดีแล้วมันไม่ได้รู้ตัวว่าเขาพูดอะไรไปบ้างแต่เขาจำไม่ได้จำได้เราๆนิดเดียวเองว่าแสดงว่านั่นคือเขาฤทธิ์ยาเข้าไปเยอะเกินเยอะแล้วก็ ทำให้เขาเบลอไปได้อะไรได้นั่นแหละครับสติมันอาจจะไม่เต็มตัวไม่100%แต่พอมาหายแล้วเนี่ยก็นึกถึงว่าโอ้ ชีวิตเขา ได้กลับมา อยู่ในลักษณะที่สมบูรณ์แล้วไปไหนมาไหนได้นี่ผมก็ว่าเป็น พุทธานุภาพของพระเจ้าจริงๆ สาธุสาธุ
สาธุอนุโมทนาด้วยหลวงพี่
ครับครับครับ
ครับ อนุโมทนาครับ
อนุโมทนาผมก็อนุโมทนากับท่านเหมือนกันโอ้โหตั้งขนาดตั้งหลายคน ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งอะไรนี่หายเป็นปกติดีโอ้โหมันไม่ธรรมดาจริงๆเลยครับ อะไรเงี้ย
อายุ86มันยังขับรถป๋อเลยเนี่ย
นั่น ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ
เนี่ย นี่ไม่ได้เชื่อต้องเชื่อ ติดเชื้อในกระแสเลือดนะ
ใช่ติดเชื้อในกระแสเลือดนี่รอดยากนะครับไม่หา รอดยากจริงๆเลย
อันนี้ฮะอานิสงส์ หนึ่งในอานิสงส์ที่เราเห็นในภพปัจจุบัน ที่เหมือน พระเจ้าอชาตศัตรูเคยถามพระเจ้าเรื่องสามัญญผลนะ
อืม
ผลของการบวชเนี่ยนี่ผลที่เห็นเป็นอัศจรรย์นะ อนุโมทนาด้วยหลวงพี่สาธุ
ครับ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 ขออนุโมทนาเหมือนกันครับท่าน ท่าน